โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมนัท Audiocity ครับ
สวัสดีครับผมไป Audiocity ครับผมครับวันนี้เรามาทำอะไรครับคุณนัท
เหมือนเดิมครับวันนี้พาไปดูก่อนจะเข้าไทย
ใช่ ก็คือลำโพงที่ยังไม่เข้าไทยเป็นแบรนด์ JBL PartyBox Encore นะครับผมใช่เป็นตัวแค่นี้แต่ว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมใช่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมเลยสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ใช่ถูกต้อง คือ ครับ ก็คือจากซีรีส์ Party Box นั่นแหละ
ใช่สำหรับคนนะยังไม่รู้นะครับว่าซีรีส์นี้กำลังจะเข้ามานะครับก็ก่อนหน้านี้จะมีเป็น 710 ที่เราให้ดูไปผมว่านะในปีนี้น่าจะเป็นตัวนี้ที่เข้ามาด้วยสำหรับซีรีส์ที่เล็กลง
ครับ ก็คือทางเว็บไซต์ของ JBL เนี่ยเขาลงข่าวไว้ช่วงต้นเดือน
ใช่4 มกราคมปี 65
ว่า ใช่ ถูกต้องว่าตัวเนี้ยก็จะเข้ามาด้วยครับในซีรีส์ Party Box
ใช่แต่ว่าเราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะว่าช่วงเดือนไหนนะครับก็ต้องรอติดตามกันแต่
เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตหน้าเพจอีกที
ใช่ครับผมก็คือเจ้าตัวนี้ก็จะแถมไมค์ด้วย2ตัว
เป็นไมค์ wireless ดิจิตอลด้วย
ใช่ แล้วก็ไฟเนี่ยคล้าย 710 เลยนะก็คือมีด้านขอบข้างๆทั้งสองฝั่งเห็นไหมฮะแล้วก็มีไฟวงแหวนแล้วก็เป็นโลโก้
อืม เป็น อันนี้ ไฟ light show ก็คือเป็นจุดขายของเขาอยู่แล้ว
แล้วก็มีแฟลชด้านบน
ครับ อืม
ใช่สีขาวตรงนี้นะครับผมแล้วก็
ใช่ครับ
control ผ่านแอปพลิเคชันนะครับเป็นบลูทูธ 5.1 นะครับผม
ใช่
ออกแนวแบบว่าพกพาสะดวกนะเพราะว่ามีที่จับมีที่หิ้วด้วยนะ
อืม
ผมว่าอาจจะเน้นพกพามากกว่าเดิมอีกใช่
ใช่ใช่ขนาดกำลังดีอะผมว่า
อันนี้ด้านบนมีอะไรบ้างครับคุณนัทสำหรับด้านบนนะครับ
ผมคิดว่าคงคุ้นตากันอยู่แล้วพวกปุ่มอะไรพวกเนี้ยเนาะก็เหมือนกับ
ใช่
Party Box 110
ใช่แต่ knob นี่เหมือนไอ้นี่นะ
หรือพวก
Eon One Compact
อ๋อ knob ข้างบนใช่ไหม
ใช่ knob ที่ปรับ
เห
EQ เนี่ย
มือนเอาจาก Eon 1 ด้วย Eon 1 Mark II ด้วยที่เป็นคอลัมน์แล้วก็เป็น PRX1 ด้วยก็คือตรงนี้เขาเอามาใส่ข้างบน
Mark II ใช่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  ใช่แล้วก็มีแสงสีเขียวนะครับแต่ว่าคลิปอย่างเป็นทางการเนี่ยเขายังไม่ออกมาแต่ว่าเรานำภาพที่ออกมาก่อนเนี่ยให้มาชมก่อนเลย
อืม ใช่ครับ
ใช่นะครับแล้วก็มีเป็น knob นะครับกด stop กับ play นะครับผมแล้วก็หมุน
อืม
volume ต่างๆก็มีเปิดปิดนะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผมเปิดปิดนะครับเป็นปุ่มเปิดปิดแล้วก็มีบลูทูธนะครับแล้วก็มีปรับ
ใช่ใช่ใช่ บลูทูธ
light show
ตรงนี้ก็เป็น light show ใช
ใช่แล้วก็เป็น
่
bass boost นะครับด้าน
ก็คือเหมือนเดิมที่เขา
นี้ ขาดไม่ได้นะเหมือนจะขาดไม่ได้นะ
มี ใช่ใช่ต้องมี bass boost
มีทุกตัวนะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยผมว่าน่าจะมีแค่ปลั๊ก
ครับ
AC นะแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจนะข้างหลังอ่ะ
เห็นในสเปคเขาเขียนบอกไว้ด้วยว่ามีรองรับ USB 1 อันแล้วก็เป็น aux input ด้วยก็คือเสียบพวก
สายออก
input เป็นสาย aux จากเครื่องเล่นจากมือถือได้นะผมว่านะแต่รูปยังไม่มี
ใช่รูปคือรูปยังไม่มาจริงๆผมหาได้เท่านี้จริงๆนะครับ
ครับสเปคอื่นๆก็ใช้งานต่อเนื่องได้ 10 ชั่วโมงแล้วก็เป็น IPX4 ครับก็คือกันละอองน้ำแล้วก็ถ้าเกิดซื้อไป 2 ตัวเนี่ยจับคู่ pair กันได้อีก
โอ
เป็นส้เตอริโอครับ
เป็น Bluetooth Pairing
ใช่
สำหรับตัวนี้นะครับก็มีแบตเตอรี่ในตัวด้วย สำหรับรายละเอียดที่ลึกกว่านี้เนี่ยต้องติดตามนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับว่ามาแล้วเนี่ยเขาจะได้ให้สเปคเพิ่มเติมมายังไงบ้างนะครับผม
ครับ
ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามหรือว่าเห็นข่าวสารบ้างแล้ว ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ
คือ JBL ปีนี้ก็ต้องบอกว่าเขามาแรงมาก เขาจะเปิดหลายตัวเลยแหละ
ใช่
ต้องคอยติดตามกัน
ใช่ ไม่ว่าจะเป็น Boombox Boombox 3 นี่ก็มานะ Boombox 3 แล้วก็มี JBL อะไรนะ Pulse เหรอ
Pulse 5
Pulse 5 ใช่ ตัวนั้นก็มาเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่ก็รอติดตามราคากันไปสำหรับใครนะครับที่อยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอยากดูการอัปเดตตลอดนะครับ ก็ไปดูได้ที่หน้าแฟนเพจเรานะครับ Audiocity นะครับผม แล้วก็อีกที่นึงก็คือหน้าเว็บไซต์เรานั่นเองนะครับผม audiocity.co.th นั่นเองนะครับผม
ก็ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งมาให้ด้วยนะครับ
ครับสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ